อัลโหลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ในอีเวนต์ความรักกับความเงียบงันนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะผ่านขั้นที่ห้าแล้ว เพราะว่าเหลืออีกประมาณ สองพัน แต้มก็จะสามารถจัดการบอสได้นะคะ ขอไปตีบอสแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะคะ ผ่านขั้นห้าแล้วได้เพชรมา ยี่สิบห้า เม็ด อ่ะ รับไปแล้วต่อไปก็ขั้นที่หกแล้วเราจะได้จัดการบอสตัวสุดท้าย ไม่ใช่บอสตัวสุดท้ายสิ บอสในขั้นสุดท้ายแล้วก็รับรางวัลเป็นตัวบอสตัวนี้เลยนะคะ ตัวที่เป็นเพกาซัสมีผ้าปิดตานะคะ จะเห็นว่าพลังของเรายังเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เท่าเดิมนะคะ แล้วก็พลังงานก็ยังสะสมได้ถึง ยี่สิบหก หน่วย คูลดาวน์ยังเป็น ห้า นาทีเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้อัพเพิ่มเลย สะสมแซฟไฟร์ไปที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะคะ <coughs> ก็ตามนี้ เราก็ได้เพชรมาเพิ่มอีก ยี่สิบห้า เนาะ ทำให้เรามีเพชรเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบสอง เม็ด แล้วทีนี้ อีเวนต์โซเชียลมาใหม่นะคะ เป็นอีเวนต์ให้ทำ quest เป้าหมายให้สำเร็จนะคะ เราก็ยังติด top หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ รางวัลเป็นฟิล์มผู้ซื่อตรง แล้วก็ <coughs> มีกรอบหายากด้วย น่าสนใจมากๆเลย เราก็ทำ เราก็ทำเสร็จเกือบทุก quest แล้วนะคะ เหลืออีก quest หนึ่งก็คือสร้างโทเทมแห่งมิตรภาพในกระท่อมของซีคูร่านะคะ ก็รอเก็บวัตถุดิบ เพราะว่าวัตถุดิบไม่พอก็เลยยังไม่เสร็จนั่นเอง <coughs> ขาดกระเทียมกับดอกสีม่วงอันนี้นะ อืม แล้วทีนี้ก็ไปทำโทเทมมิตรภาพใช่ไหมที่ขาดไป โทเทม โทเทมมิตรภาพจะใช้สีฟ้า แล้วก็กระเทียม แล้วก็สีม่วงนะคะ <coughs> ไปผสมแป๊บหนึ่ง โอ้ย คอแห้งจัง ไอตลอดเลย <coughs> ทีนี้กระเทียมกับดอกไอริสก็หมดแล้ว ต้องรอเกิดอีก ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาให้สร้างโทเทมอีกไหมนะคะ <coughs> ก็รอไป ห้า นาที ตอนนี้เราสะสม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราสะสมไปเท่าไหร่นะคะ ยังติด top หนึ่งร้อยห้าสิบไหม แต่ว่าเราคิดว่าน่าจะติด นี่ไง อยู่อันดับที่ หกสิบห้า นะคะ สะสมไปได้ สองพันหนึ่งร้อย point แล้วก็จะบวกอีก สองร้อย ก็จะเป็น สองพันสามร้อย นะคะ ก็น่าจะขึ้นมาอีก ทีนี้เหรียญตาถ้าเราสะสมต่ออีกถึงวันพรุ่งนี้มันจะไม่คุ้ม มันจะเกินเป้า เป็นหนึ่ง เกินเป้า หนึ่งหมื่น เราก็เลยว่าจะมาแลกตัวละครแล้วนะคะวันนี้ <coughs> โอ้ยเสียง เสียงไม่ดีเลยวันนี้ มันคันคอ ทีนี้เราจะมาแลกตัวละคร มากมายให้แต้มหมดไปเลยนะคะ เราจะมาแลกสมุนคาบาเลรอนก่อนเลยตัวแรก ไหนดูร้านค้า ร้านค้าเริ่มที่ พันสามร้อย เราจะแลกตัวละครที่ต่ำกว่า พันสามร้อย ก่อนนะคะ ไปที่สมุนของคาบาเลรอน แลก yes อุ้ย นั่งบอลลูนมาเลยเหรอ นี่มาแล้วหนึ่งตัวนะคะ กดลงเลยดีไหมเนี่ย ยังไม่อยากกดลงเลยอะ แลกต่อดีกว่า ต่อไปเป็นน้องชายของโอเซลลัสนะคะ ใช่ นี้น่ารัก นี่ มาลงหน้าบ้านเลยนะ เพราะว่าที่ยืนตรงนั้นน่ะ มันเต็มแล้ว บ้านนี้ก็จะมีน้องชายของโอเซลลัสมาอยู่ละ กับน้องสาวนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาลง เดี๋ยวลืมว่าเอาใครมาบ้าง แต้มยังเป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ต่อไปเป็นหลัก หนึ่งพันสามร้อย จะเอามิสซิสพาริโอมาลง ไปค่ะ อยู่โพลีวิวเหมือนกัน อ่า มิสซิสพาริโอมาแล้ว ยังไม่มีตัวไหนได้เปิดบ้านใหม่นะคะ อยู่บ้านหลังนี้นะ เอ้า เผลอกดลง แป๊บหนึ่ง เราจะให้น้องอยู่ในบอลลูนเหมือนเดิม มิสซิสพาริโอ บ้านพาริโอนะคะ ได้ตัวนี้มาใช่ไหมเมื่อกี้ เราก็จะกดเก็บเข้าคลังเก็บของ แล้วก็เอามาลงใหม่ จะได้นับได้ว่าเอาโพนี่มากี่ตัวแล้ว โอเค มิสซิสพาริโออยู่บ้านหลังนี้นะคะ ต่อไป ต่อไปมันจะเป็นหลักพันห้าละ มังกรเท่าฐาน ทีนี้เรามาเอาร้านค้าที่เป็นพันสามก่อน ก็จะมีสองร้านนะคะ ร้านขนมปังฮูฟิงตัน กับร้านเสริมสวยสตีเฟนแมกเนต ก็เอาร้านขนมปังก่อน เดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ก่อนแป๊บหนึ่ง เอาพื้นที่ตรงนี้สินะ เพราะว่าเหลือตรงนี้ น่าจะเป็นพื้นที่สี่คูณสี่นะคะ อ่ะ ก็เอามา อ๋อ ไม่ใช่ อยู่ที่ไร่แอปเปิลหวานจ้ะ ไม่ใช่โพนี่วิว อยู่ที่ไร่แอปเปิลหวานงั้นเหรอ งั้นก็เอามาวางแถวนี้ก่อนละกันนะ อ่ะ ชื่อร้านอะไรนะ ร้านขนมปังฮูฟิงตันนะคะ อยู่ที่ไร่แอปเปิล ต่อไปเป็นร้านเสริมสวยสตีเฟนแมกเนต อันนี้โพนี่วิวชัวร์ ไปค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะวางตรงนี้ที่เราทำไว้ เอ้ย เลยเลยเลย อยู่ไหน ไม่เลย เลย อ่า อยู่ตรงนี้ อ้าว ใช้พื้นที่สามคูณสามเองเหรอเนี่ย เล็กจัง ตัวนี้ ร้านนี้ใช้พื้นที่สามคูณสามนะคะ โอเค เอาถนนมาวางก่อน ถนน ถนน อ่า เรียบร้อย ต่อไปเป็นอะไร อุ้ย ร้านนี้สร้างเร็วนะเนี่ย เนี่ย แป๊บเดียว ต่อไปแต้มเหลือ สามพันห้าร้อย แล้ว ร้านค้าต่อไปจะราคา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ อ่า เราจะแลกเป็นมังกรเท่าฐาน แล้วก็โพนี่พันโลง ไปมังกรเท่าฐาน อ่า ตัวนี้อยู่ที่บ่อมังกรเลย อุ้ย คอลเลกชันครบด้วย อ๋อ คอลเลกชันนี้ครอบครัวโอเซลัสนะคะ ได้ฟัตเตอร์ชาย ผู้ช่วยตัวเล็กของฟัตเตอร์ชาย อ่ะ แต้มเหลือเท่าไหร่ละ แต้มเหลือ พันเก้า ได้อีกแค่ตัวเดียวนะคะ ก็จะเป็นโพนี่พันโลง ไป โถ นึกว่าจะแลกได้เยอะ ได้นิดเดียวเองนะคะ ได้โพนี่พันโลงมา บ้านอยู่ใกล้กันเลย ทีนี้แต้มเราก็จะเหลือ สามร้อยแปดสิบสาม เราก็จะสะสมต่อให้เป็น หนึ่งหมื่น แล้วก็จะมาแลกอีกนะคะ เหลือตัวละครอีกหลายตัวเลยที่ยังไม่ได้แลก ตัวแรกที่จะแลกเป็นตัวต่อไปก็จะเป็นคอร์สนักเชิดหุ่นนะคะ ร้านค้า หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ได้อีกสองร้าน โอเค เนี่ย กับดักวินดิโก้เนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่ามันสวย อุ้ย ร้านค้าเหลืออีกแค่หกร้านเองนะ ในนี้ ในเควสเป้าหมาย ตัวละครเหลืออีกกี่ตัวขอนับแป๊บ สาม หก เก้า สิบ สอง สิบห้า สิบแปด เหลือสิบแปดตัว โอเค ใกล้ละ ใกล้แลกครบละ อีกนิดนึง เดี๋ยวสะสมใหม่นะคะ เหรียญตาย หมื่นเหรียญ โอเค เดี๋ยวพาทุกคนมาลงจอดกันก่อน เอาที่ใครนะ เราแลกไปคนแรก จำไม่ได้ละ เอาน้องชายโอเซรัสก่อนละกัน อ่า นี่ จะได้รับของตกแต่งเนาะ นี่น้องชายโอเซรัส ตอนแรกบอลลูนอยู่แถวนี้นี่ ย้ายมาอยู่ข้างในเฉย ได้น้องชายโอเซรัสมาแล้วนะคะ ก็กดรับเลยนี่ ได้ของตกแต่งสำเร็จไปหนึ่งคอลเลกชันวันนี้ แล้วก็ไปผ่ามิสซิสพาริโอกับโพนี่พาลงลง ไหนนางอยู่บ้านหลังไหนเนี่ย อ่า อยู่ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ก็พาลงไปแล้วต่อไปก็ใครนะ ใครนะ ในโพนี่วิวอีกสักคนหนึ่ง นี่นี่นี่มังกร หมดยัง อ่า แล้วก็นี่ลูกสมุนคาบาลิลอน ไอ้นี่ ไหนตรงนี้มีตัวละครกี่ตัวแล้วในบ้านนี้ จิ้มจิ้มจิ้ม มีสามตัวนะคะ แคมคาบาลิลอน ต่อไป ตัวละครที่เมืองอื่นไม่มี มีแต่โพนี่วิว ก็จะเหลือแต่ร้านค้า นี่ไงร้านสตีเฟนแมกเนต นี่ขยับได้ด้วย นะคะ แต่ว่าถนนปิดก่อน อ่ะ ร้านนั้นสร้างกี่ชั่วโมงที่ไร่แอปเปิล ร้านนี้สร้าง สิบสอง ชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราไปกดรับไอเทมที่กระท่อมก่อน ที่เราสร้างไว้นะ สร้างเสร็จพอดี ห้า นาที โอเค แล้วก็เราจะมาดูอันดับกันว่าอันดับขึ้นไปเท่าไหร่นะคะ นี่ ทำเสร็จหมดทุก quest แล้ว มาดูอันดับ อู้ อันดับขึ้นมา เป็นอันดับที่ ยี่สิบหก เลยนะคะ มี สองพันสามร้อย แต้ม โอเค ทุกคน งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกัน เหลืออีกแค่ไม่ถึง สอง วันแล้วนะคะ รีบเล่นให้ผ่านนะ รางวัลขั้นสุดท้ายรออยู่ หรือว่าใครเล่นถึงเพชรก็ดี ถึงร้านค้าก็ดี อย่างน้อยน่าจะได้ร้านค้านะ เพราะร้านค้าสวยมาก ตัวละครก็ไม่เท่าไหร่หรอก ตัวธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าร้านค้าน่ะ สวยจริง อืม เนี่ย ร้านค้าอะสวยจริง นี่เอามาตั้งที่แคนเทอร์ลอตมันเป็นอะไรที่ทั้งเป็นเหมือนของตกแต่งและเป็นร้านค้าด้วยมันโคตรคุ้มโคตรสวยนะคะ โอเค งั้นคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาอัพให้ดู ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็น่าจะผ่านขั้นที่หกแหละ บ๊ายบาย